มาแล้วครับ เอ้ย สวัสดีครับทุกคนนะครับ โอ้ วันนี้จู่โจมมาไหนเนี่ย
ทำดีเนาะ
จู่โจมขี่รถได้เหรอ รถตำรวจนะเนี่ยลูก เฮ้ย อันนี้เป็นรถตำรวจครับ ขึ้นไม่ได้ลูก นี่รถตำรวจเติมน้ำมันอยู่ นี่ไง รถตำรวจเติมน้ำมันอยู่ครับ โหจู่โจมอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ ช็อกโกแลตวิวแล้วครับ จู่โจม ทุกคน ตอนนี้จู่โจมอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวครับจู่โจมพาเพื่อนๆไปดูสิ ไปดูสิมีอะไรบ้างที่เนี่ย
เนาะ
โอ้นี่รถตำรวจอะเติมน้ำมันไม่เสร็จสักทีนะครับ โอ้นี่โฮมทาวน์ โอ้ยนี่รถดับเพลิง จู่โจมขึ้นรถดับเพลิงเหรอเนี่ย โอ้ยจู่โจมขึ้นรถดับเพลิงเหรอครับ ขับด้วย เฮ้ยขับได้ด้วยเหรอ ไหนขับได้ด้วยเหรอลูก โอ้เห็นรถดับเพลิงนะครับจู่โจม เห็นรถดับเพลิงรีบขึ้นเลย นี่ไง โอ้ช็อกโกแลตวิวนะครับ โอ้ โอ้นี่เป็นอะไรเนี่ย มีรถมอไซค์เวสป้าเหรอ อ๋อ ไม่ได้มานานแล้วนะครับผม นี่คือทางเข้า ปกติจะปั่นจักรยานมาแล้วก็มาแวะถ่ายรูปตรงนี้ นานแล้วนะครับไม่ได้มา ปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าภายในมีอะไรบ้าง โอ้ยนี่มีรถอะไรเนี่ย โอ้ย จู่โจมบอกอัดคลิป เฮ้ยจู่โจมขี่อะไรเนี่ย รถมอไซค์ รถเวสป้าเหรอลูก เฮ้ยจู่โจมขับได้ด้วยเหรอ โอ้โห คันมันใหญ่ไปหรือเปล่าลูก
ไปต่อลูก
ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันต่อครับ เฮ้ยจู่โจมนกหรือเปล่าเนี่ย นกนะครับ โอ้นก อันนี้นกเพนกวิน โอ้มีตัวเล็กตัวใหญ่นี่ตัวแม่นะครับ นี่ตัวลูกสองตัว เฮ้ยจู่โจมรถอะไรเนี่ย นี่ สีอะไรเนี่ยมันยาวจังเลยครับ เฮ้ย โอ้ยมันยาวมากเลยครับ จู่โจมขึ้นไม่ได้ลูกไม่ใช่รถเราครับ โอ้ยมันยาวมากเลยครับ โอ้ย เนี่ยมันยาวเฮ้ยเปิดได้เหรอ มันพังลูก โอ้โห โอ้ยอันนู้นรถอะไร จู่โจมรถอะไรเนี่ย เราไปดูกัน โอ้โห ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กๆเต็มเลยครับ นี่ เฮ้ยจู่โจมเห็นรถอะไรเนี่ยเฮ้ยรถนี้มัน รถอะไรเนี่ยเหมือนรถกระบะใช่ไหม รถกระบะวินเทจหรือเปล่าลูกช็อกโกแลต อ๋อมันมีสนิมเต็มเลยครับ
เดี๋ยวเราไปขี่ม้าโยกกันดีกว่า
นี่มันมีใส่ของ โอ้นี่เป็นบ้านหลังเล็กๆหลายๆทรงนะครับหลายๆสไตล์ อ๋อจำลองบ้านขึ้นมา นี่ช็อกโกแลตวิลนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับอันนี้ด้านนอกก็จะมีกังหันนะครับผมยังอยู่ที่เดิมนะครับ โอ้เดี๋ยวไปดูข้างในกัน โอ้ยนี่จะโจรจะเข้ามาข้างในเนี่ยอันนี้จะมีเรือนะครับ แต่เรือตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ นี่เรือ
ขึ้นไม่ได้เขาไม่ให้
โอ้มีเรือด้วยนะครับ เฮ้ยมีรถข้างในด้วยเหรอ
เอาจู่โจมเขาไม่ให้ลงไป
เฮ้ยจู่โจมจะลงขึ้นเรือเหรอลูก
เขาไม่ให้ขึ้นเรือ
อันนี้ยังขึ้นไม่ได้เฮ้ยเราไปฝั่งนู้นกันไหม
ไปขี่ม้าโยกปะ
เฮ้ยจู่โจมปะ
ม้าหมุนม้าหมุน
มาลูกปะ ไปเลย
ต้องถ่ายกับเรือก่อนไหมถ่ายไหมเรือถ่ายไหม
โจมวิ่งเร็วเลยเห็นม้าหมุน
โอ้เบาๆลูกเบาๆ
โอ้โหจู่โจมขี่ม้าหมุนเหรอลูก เฮ้ยจะขึ้นม้าหมุนนะ โอ้ นี่ ม้าหมุนแต่มันไม่หมุนลูก มันอยู่กับที่ครับ ว้าวจู่โจมเห็นรถแล้วนะครับ โอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ โอ้ รถอะไรเนี่ย โอ้โหรถอะไรเท่จังเลย ถ่ายรูปแม่ก่อนครับ เฮ้ยจู่โจมเติมน้ำมันเหรอครับ เฮ้ย มันใช่ถังเติมน้ำมันหรือเปล่าลูกนี่มันล้อรถครับ นี่ ตรงนี้ตรงที่เติมน้ำมัน นี่ครับโอ้ยเขาปิดไว้ลูกเติมไม่ได้โอ้ไม่ได้ครับเก็บไว้ที่เดิมปะ โอ้จู่โจมรู้จักเติมน้ำมันด้วยเหรอเนี่ย จู่โจมโตขึ้นเป็นเด็กปั๊มไหมครับนี่ครับตรงใส่ไว้นะครับนี่นะครับรถ โอ้เท่มากเลยครับ นี่ที่เติมน้ำมัน เฮ้ยจู่โจมไปไหนอีกแล้ว โอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ยตู้โทรศัพท์เหรอ โอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ โอ้เยอะเหมือนกันนะครับที่นี่ โอ้โซฟาเหรอลูก
จมนั่งถ่าย
เฮ้ย โอ้นี่เป็นลูกบอลคริสตัลเหรอครับ โอ้ เฮ้ย อันนี้มีรถอะไรอีกครับเนี่ย จู่โจม อะไรลูกโอ้ยน้ำมันพุ่งออกมาเลยอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย จู่โจมมันในน้ำมีปลาด้วยครับ ในน้ำมีปลาด้วยครับปลาคาร์ฟนะครับ
ไหนปากกา
นี่ไงปลาคาร์ฟ โอ้นี่ไงรถครับ รถยาวมากครับ เฮ้ยจู่โจมไปไหนแล้ว เฮ้ยจู่โจมเห็นรถ โอ้โหรถเท่มากเลย เท่มากเลยครับ ไปไหนอีกแล้ว เฮ้ยจู่โจมเห็นมอไซค์ จู่โจมขึ้นเวสป้าเหรอลูก โอ้จู่โจมอยากขับรถอีกแล้ว
เอาเจ๊ถ่ายให้หน่อย
นี่ อะไรลูก ชึง นี่เลย
ถ่ายแป๊บเดียวถ่ายแป๊บเดียว
หนึ่งสองอ้าวไม่ใช่หมีครับ จู่โจมเห็นหมี เฮ้ยจู่โจม หมีอะไรเนี่ย จู่โจมหมีสีอะไรครับ หาอะไรนะ สีอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมหมีมาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยมีบ้านอะไรเนี่ย บ้านอะไรลูก บ้านคนหรือเปล่าเนี่ยทำไมอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ตาหมีตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งโอ้ ตัวอะไรครับ เฮ้ยกระต่ายเหรอ กระต่ายทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่ไง โอ้กระต่ายมากินหญ้าเหรอเนี่ย ผู้ชม ทำไมกระต่ายมาอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โอ้ เฮ้ย อุ้ยจู่โจม จู่โจมจะขึ้นรถเหรอลูก
เปิดยังไงเจ๊เปิด
เฮ้ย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 ไปไหน จู่โจมเห็นพวงมาลัยไม่ได้ครับจะไปขับรถเหรอ เฮ้ย
เปิดให้หน่อย ไม่เปิดไม่เป็น
เปิดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะต้องปีนขึ้นไปเลย
ที่เขาเปิดกันนะ
เฮ้ยจู่โจมขึ้นรถครับ โอ้ย
เอาพ่อถ่ายให้หน่อย
โจมจะเป็นคนขับรถเหรอเนี่ยโอ้โหจู่โจม ทำไมขับเป็นน่ะ จู่โจม ขี่หมาหมุนอีกแล้วเหรอลูก โอ้โห โอ้มีคนขี่ด้วย จู่โจม มันไม่หมุนเหรอครับ เฮ้ย ไปดูที่อื่นกันครับ โอ้ยนี่เป็นรถอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเป็นรถซูเปอร์แมนหรือเปล่าเอ้ยรถแบทแมนเหรอ ยาวๆอย่างเงี้ย นี่อันนี้เป็นรูปโลกเลย ช็อกโกแลตวิวหมุนอย่างนี้นะ โอ้โห นี่จู่โจมชั่งน้ำหนักเหรอ ไหนพ่อดูสิ กี่กิโลอ่ะ อ๋อเป็นอะไรเนี่ย ที่ชั่งน้ำหนักโบราณเหรอครับ เฮ้ยไปละ เฮ้ยอันนี้เป็นร้านไอติมหรือเปล่า อ๋อ coffee เหรอครับร้านกาแฟ แล้วก็มีลูกอมอมยิ้มอ่ะ เฮ้ยจู่โจมเห็นโดนัทเฮ้ย จู่โจมทำไมโดนัทมันใหญ่จังเลยอ่ะ พ่อกินได้ด้วยเหรอ มันไม่ได้ลูกมันเป็นของเล่นครับ มันไม่ใช่ของจริงกินไม่ได้นะครับ นี่โดนัทเต็มเลยอ่ะ นี่ร้านนะครับ อ๋ออันนี้เป็นอะไร กินไม่ได้ลูก จู่โจมไปถ่ายรูปกับแม่ไป
แม่แม่
โจมน้ำอะไรครับ
น้ำบู
น้ำตูเฮ้ยทำไมมันมีหลายสีอย่างเงี้ย โอ้ยมันมีหลายสีครับเอ้ยนี่ไงเป็นสีแดงสีเขียว สีฟ้าสีน้ำเงิน โอ้ มีหลายสีจังเลยครับ จู่โจมน้ำทำไมมันมีหลายสีจังเลย เออ โอ้โอไปดูต่อครับ นี่ โอ้สะพานนี้เท่จังเลย อะไรลูก จมเห็นอะไรอีกแล้วนะ เฮ้ย อ๋อปลาเหรอลูกก็มีนกเพนกวินขับเจ็ตสกีด้วย โอ้นี่ไง เออเท่จังเลยครับ มีอีกเหรอ โอ้อันนี้ก็เป็นน้ำพุนะครับ นี่ มีกังหันด้วย มีทหารอะไรหมุนไปหมุนมาครับ เฮ้ยอันนี้เขามีรถไถเหรอเนี่ย รถไถนาก็มีเหรอครับอ๋อยี่ห้อฟอร์ดเหรอ รถไถนายี่ห้อฟอร์ดเหรอเนี่ย เออเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้อ โอ้โหจู่โจมขับได้ด้วย จู่โจมขับได้ด้วยเหรอ โอ้จู่โจม ทำไมขับได้นะ จู่โจมรู้เหรอลูกใส่เกียร์ตรงไหนเนี่ย โอ้จู่โจมเคยขับนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้มืดจังเลยอันนี้อะไรครับเนี่ยจู่โจม อ๋อมันให้เราคุยทางนี้ไหม แล้วมันก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่ามันว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะ
มันเปิดหมด
ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นที่รับเสียง อ๋อพูดใส่กันแล้วก็ใช่ไหม มันก็จะโผล่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราลองคุยไหม จู่โจมลองพูดตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อจะฟังตรงนี้นะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ เออ นี่ไง ให้จู่โจมพูดอยู่ตรงนั้นนะ เอาจู่โจมพูดตรงนั้นเลยครับเดี๋ยวพ่อฟังตรงนี้นะ นี่ เอามาเลยพูดจู่โจมพูดเลย จู่โจมครับ จู่โจมมาแล้วครับ จู่โจมมาแล้วครับ
จมเยี่ยวแตก
โอ้ยจู่โจมเห็นรถไฟอีกแล้ว โอ้รถไฟมันติดไฟแดงอยู่ครับเนี่ย เฮ้ยไปไหนอีกละ เฮ้ย จู่โจม ไปไหนเนี่ยรถไฟมันเป็นอะไรบ้างครับมันมีอะไรบ้างเนี่ย จู่โจมรถไฟมันทำไมมีเห็ดด้วยครับ เฮ้ย รถไฟมาสู่ดินแดนอะไรเอ้ยสไลเดอร์ก็มีเหรอเนี่ย เฮ้ยจู่โจม มีสไลเดอร์ด้วยครับสไลเดอร์มาแล้วก็มีเห็ดจู่โจมเห็ดเราขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ไม่ เฮ้ยเรามาโผล่ดินแดนอะไรครับเนี่ยจู่โจม ขึ้นรถไฟมาแล้วก็มาโผล่ดินแดน เห็ดเหรอครับ โอ้ จู่โจมขึ้นมาได้อีกแล้ว จู่โจมขึ้นมาได้แล้วโผล่ข้างหน้านะครับ ขึ้นมาที่ไหนเนี่ย ระวังจิ้งจกนะครับเออขึ้นไปเลย ไปขึ้นมาจู่โจม ขึ้นมาเลยลูกจู่โจมมันมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยขึ้นมาเลย จู่โจม ขึ้นไปแล้วก็ลงสไลเดอร์ตรงนี้ไป ลงไหม ไม่ต้อง อุ้ยตรงนี้มีน้ำพุด้วยน้ำตกน้ำพุ โอ้
เอาเต้นให้แม่ดูก่อน
อันนี้กำแพง
พ่อ จมเต้น
จู่โจมมาเต้นตรงนี้ได้เหรอ
พี่บัง เอาเต้นเลยลูกเต้นเลย
ฮะ จู่โจมเต้นเหรอ
เอาเต้นให้แม่ดูสิ
จู่โจมได้ยินเสียงดนตรีอะไรเนี่ย
พี่บัง
อะไรนะลูก อะไรครับ เฮ้ย จู่โจมบอกว่าบ้านผีสิงเหรอเนี่ยใช่เหรอครับลูก เห็นเป็นสีแดงๆนะครับจู่โจมเป็นบ้านผีสิงอ๋อยังเป็นโคมไฟหรือเปล่า โอ้ยโคมไฟเต็มเลยไปดูไหม โคมไฟเต็มเลยลูกไปดูสิ โอ้ตรงนี้มีนกฟลามิงโก้ด้วย เต็มเลย เฮ้ยจู่โจมคิดว่าเป็น บ้านผีสิงนะครับโอ้จริงๆไม่ใช่ครับ โอ้ มีแต่โคมไฟทั้งนั้นเลย จู่โจมกลัวครับ โอ้เป็นโคมไฟเต็มเลยครับเนี่ย แล้วมันค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนี่ไงเปลี่ยนสีอีกแล้ว จู่โจมกลัวคิดว่าเป็น บ้านผีสิงโอ้โห มันเปลี่ยนสีไปเยอะแยะมากมายเลยครับหลายดวงเลยโคมไฟ อันนี้อะไรเนี่ย ปลาหมึกเหรอ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อดูก่อนสิ มันตัวอ้วนๆแบบนี้ โอ้ยไม่ใช่ มันปลาวาฬหรือเปล่าครับ หรือปลาโลมาเนี่ยอุ้ยมีตุ๊กตานั่งตรงนี้ด้วย เฮ้ยมันนั่งได้ไงเนี่ย โอ้มานั่งอยู่ที่หางครับ โอ้โห แมวน่ารักด้วย เฮ้ยจะจมไปริมน้ำเหรอ จู่โจมจะขึ้นเรือเหรอลูก นี่จู่โจมเห็นเรือนะครับ ระวังนะลูกตกน้ำนะ ริเวอร์วิวครับ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำตก ตรงนี้มีเจ็ตสกีด้วย เฮ้ยห่านมาแล้วลูก ห่านสีอะไรเนี่ย
นี่
สีดำ
เด็ด
เป็ดเหรอหรือห่าน
เป็ดเหรอลูก มาแล้ว นี่สีขาวตรงนี้
สีดำด้วย
สีขาวลูก
โอ้ตรงนู้นเป็นอะไรเป็ดเหรอ โอ
ห่าน
้ ห่านจู่โจม เฮ้ย สวัสดีครับ Chocolate Ville see you again พบกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย บอกลาทุกจู่โจมบอกลาทุกคนก่อนครับคลิปนี้จู่โจมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายบ๊ายบายนี่ให้จู่โจมกินไอติมก่อนครับ ครับจู่โจมกินไอติม จู่โจมได้ไอติมแล้วโอ้โห ไอติมรสช็อกโกแลตเหรอครับ ช็อกโกแลตนะครับ มัม